ล่าสุดค่ะก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทหารทุกท่านเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะกองทัพพี่ทหารนักรบไทยของเราค่ะ เพราะว่ายืนยันมีการหยุดปะทะทุกพื้นที่นั่นเองนะคะ ขอบคุณนักรบทุกท่านที่สู้เพื่อประเทศ ยอมสละทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพื่อทุกคนแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่จากไป ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บค่ะส่งกำลังใจไปหนักๆค่ะประชาชนทุกคนนะเพื่อนๆซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ ก็ดูเหมือนว่าเงียบสงบลงนะคะส่งกำลังใจให้อย่างหนักๆเลยนะคะ ซึ่งคลิปนี้ค่ะเอ็กก็ยังต้องดำเนินต่อไปนะคะพาเพื่อนๆมาอัปเดตเรื่องราวของน้องลิซ่ากันค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะคะสำหรับพื้นที่เสี่ยงต่างๆ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะกอดกอดกอดอย่างหนักๆเลยนะคะ มีการเปิดเผยออกมาแล้วค่ะสำหรับชุดของน้องลิซ่ารอบนี้ก็ยังเป็นคนดูแลสไตลิสต์โดยพี่เบรดของเรานี่เองนะคะแบรนด์อิตาลีนั่นก็คือจากแบรนด์ Dsquared2 ค่ะ ซึ่งแบรนด์นี้ก็เคยได้เห็นใส่อยู่นะคะ แล้วก็มี Swarovski ด้วยนะคะพร้อมทั้งรองเท้าก็คือ custom จาก Drombo อีก แล้วก็ Emory NYC ค่ะ เป็นแบรนด์อยู่ที่นิวยอร์ก คืออันนี้เขาจะมีการประดับตกแต่งเข้าไปในรองเท้าอีกทีนะคะทุกคน อ่ะ ตัวอย่างเช่นลาบูบูอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะมีการตกแต่งเข้าไปนะคะ โดยพวก Swarovski อะไรแบบนี้ให้มันเป็นแบบเลื่อมๆหน่อยนะคะ ดังนั้นก็คือน่าจะเอา Swarovski แหละไปประดับใส่ชุดของน้องลิซ่าประมาณนี้ค่ะ นี่คือเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะ เกี่ยวกับชุดโชว์เดี่ยวของน้องลิซ่าค่ะเรียกได้ว่าสวยมาก สวยตาแตก ซึ่งวันนี้ใน part ชุดโชว์เดี่ยวนี้ค่ะ ก็คือผมสั้นก็จริงนะคะทุกคน แต่ว่า part ที่ 4 ในช่วงเพลงจำนะคะ BLACKPINK น้องลิซ่าก็มีการทำผม ponytail สวยงามมากจริงๆค่ะนิวยอร์ก Day 2 ponytail pony ใจนะจ๊ะ เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะ เกี่ยวกับชุดโชว์เดี่ยวของน้องลิซ่าค่ะเรียกได้ว่าเลิศมาก เปลี่ยนทุก stage นะคะ เปลี่ยนทุกวันที่มีคอนเสิร์ตนั่นเองค่ะ ซึ่งต่อไปค่ะน้องลิซ่าและก็สาว BLACKPINK นะคะ ก็จะไปที่ฝรั่งเศสนั่นเองนะจ๊ะเอาแล้วก็ปรากฏว่าล่าสุดนะคะมามีของน้องลิซ่าค่ะอยู่ที่คอนเสิร์ต Day 2นะคะเนี่ยสำหรับ NYC New York City ค่ะทุกคน นี่มามีมีการโพสต์ IG Story นะคะว้าวว้าวแอดคาดว่ามามีมาที่NYC เนี่ยน่าจะมีการไปฝรั่งเศสพร้อมกับน้องลิซ่าค่ะ จะมีการแสดง 2-3 สิงหาตรงกับ ซึ่งก็เป็นเวลาบ้านเขานะเพื่อนๆ Stade de France ค่ะ ซึ่ง Stade de France มีความจุอยู่ที่ประมาณอันนี้ไม่แน่ใจว่าคอนเสิร์ตเท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าเป็นฟุตบอลรักบี้อยู่ที่ 81,338 กรีฑาอยู่ที่ 77,083 ประมาณนี้ค่ะมามีน่าจะไปฝรั่งเศสด้วยกันนั่นเองนะคะ ดูแลลูกสาวไม่ห่างจริงๆค่ะปลื้มสุดไม่แน่ใจว่าเอาน้องโลล่ามาด้วยหรือเปล่านะคะเนี่ยเพราะว่าน้องลิซ่าบ่นอยากเจอน้องโลล่าอยากบินกลับไทยตอนนี้เลยว่าสั้นแต่ว่าเนื่องด้วยภารกิจนะคะ น่ารักมากเลย ได้ฟังแล้วก็รู้สึกอบอุ่นค่ะมามี่ก็คือดูแลน้องลิซ่าตลอดไป ก็เลยนำโมเมนต์มาฝากค่ะทุกคนโดยล่าสุดค่ะ ทาง The White Lotus เขาก็ได้มีการปล่อยคลิปของน้องลิซ่านะคะคืออัดเอาไว้ตั้งแต่น้องลิซ่าถ่าย The White Lotus นู่นเลยนะเพื่อนๆเรียกได้ว่าเป็น Luxury Spa แบบ ASMR ค่ะเสียงน้องลิซ่าคือน่ารักมาก แวะไปชมกันนะคะเอ็นดูมากๆค่ะ ก็ล่าสุดค่ะกิมมิกน่ารักน่ารักนะคะ น้องแชงมีการเล่าว่า งานเมทกาล่าค่ะที่คุยกับเจนนี่แล้วก็ลิซ่ามีดูการแสดงด้วยกันโรเซ่ดีใจมากนะคะที่มีเจนนี่ลิซ่ามาอยู่ตรงนี้แล้วก็พูดถึงรูปนั่งตักเจนนี่นะคะตอนที่เจอรีบวิ่งไปหาแล้วก็เรียกอันนี่แล้วก็นั่งตักรู้สึกผิดมากจริงๆที่นั่งอยู่บนตัวของคนที่ตัวเล็กกว่าจริงๆมันเหมือนเป็นการทำผิดกฎหมายเพราะว่าออนนี่ตัวเล็กกว่าฉันมากพอนั่งบนตัวของออนนี่ก็เลยรู้สึกผิดกับลิซ่านั่งบ่อยเลยเพราะว่าความสูงของเราใกล้ๆกันเลยค่ะเอ็นดูแล้วก็ล่าสุดนะคะพี่จีซูก็มาอัปเดต IG นะคะเป็นรูปภาพกับสาว BLACKPINK นั่นเองหนึ่งในนั้นก็จะมีรูปภาพกับน้องลิซ่าค่ะน่ารักมากมายนะคะก็คือเป็นชุดของเต้าลิสใน part โชว์เดี่ยวนั่นเองเอ็นดูสุดและล่าสุดค่ะเจอน้องลิซ่านะคะใน In-Flight Magazine ด้วยมีการตั้งรูปลาบูบูนะแต่ก็กล่าวถึงน้องลิซ่านั่นเองเรียกได้ว่าเป็นเจ้าแม่ลาบูบูของแท้ไม่เกินจริงนี่ก็คือซึ่งก็บอกว่าความหลงไหลในตุ๊กตาลาบูบูของศิลปินเคป๊อปลิซ่าจุดกระแสความต้องการอย่างล้นหลามแม้กระแสจะเริ่มซาลงบ้างแล้วนะคะแต่เจ้ามอนสเตอร์ดีไซน์กลิ่นอายนอร์ดิกนะคะตัวนี้ก็ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องทั่วทั้งเอเชียและก็มักจะเห็นห้อยอยู่ตามกระเป๋าในหลายประเทศในภูมิภาคนี้น่ารักเอาซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ